สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุภูสุคนครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหรีดอ้อมกอด channel คือเก่าครับ มื้อนี้บ่าวหรีดได้กับข้าวบ้านๆครับกับข้าวบ้านเฮาครับแซ่บๆครับส้มปลาขาวสอยครับกับซุปมะเขือครับพี่น้องอุ้ยตามมาด้วยลูกโดดกระเทียมหอมครับ ผักกับผักแกมเฮาก็มีนี่ครับมีดอกกระเจียวนี่ครับพี่น้องนี่ครับดอกกระเจียวครับ มาแซ่บๆครับมีผักกาดกรอบก็มีผักขาก็มีสะระแหน่นำครับพี่น้อง มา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 แซ่บๆมาเลยครับ ข้าวเหนียวคือเก่าครับฮ้อนๆคือเก่าแหละครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ผู้อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวผู้อยู่เมืองหนองน้ำเลยครับมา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  ซุปมะเขือ แซ่บๆคุยคำใหญ่ๆพี่น้องเหมือนกันนะ โอ้ยพุ่นนะ อืม แซ่บพี่น้อง อืม ส้มปลาขาวสอยบ้านเฮาพี่น้อง โอ้ยแข็งกรอบๆดีขนาดเลย อืม ใส่กับลูกโดด ลูกเดียวได้เรื่องเลยพี่น้องออกดังขึ้นเลย ดอกกระเจียวอ่อนๆอืม อืมแซ่บส้มปลาขาวสวย บ่ได้กินโดนแล้วครับพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือเด้อคุยซุปมะเขือแซ่บ อืม ใส่กับสะระแหน่เนาะ อืม ตัวแข็งกรอบๆดีขนาดเลยอืม ใส่กับลูกโดดพี่น้อง อืม ขออนุญาตมาบ้างวันนี้ดอกกระเจียว อืม นะ ชะอม ผักขาบ้านเฮางามๆ อืม อู้แซ่บ อืม อืมคุยคำยังไง อืมตัวนี้ไหมพี่น้องอืม อืมน้ำลายแตก ผมใส่กับพริกหน่อย อืม ตามด้วยกระเทียม อืม ตัวกระเจียวอ่อนดีนะ โอ้ต้องขอโทษขออภัยผู้บ่บ่กินดิบนำเลยนะครับ ส้มปลา ใส่กับพริกหลอ แกมด้วยกระเทียม แซ่บ โอ้สะระแหน่หอมดีขนาด ผักกาดกรอบ ผักกาดตัน ส้มปลาขาว ซุปมะเขือก็แซ่บส้มปลาขาวก็แซ่บ ปลาขาวก็อ่อน อุ้ยเข้ากันคัก ดอกกระเจียวก็อ่อนดี ส้มปลาเจ้านี่มันแซ่บแซ่บครับพี่น้อง อืม โอ้อ่อนดีแต่ว่า กรอบดี อืม ทำไงดู อืม แซ่บ อืม พูดนะอู้ยแข็งกรอบๆดี อืม จะยุ่ยเลย ซุปปลาเขียต้องคุยคำใหญ่ๆพี่น้องยังแซ่บ เต็มปากเต็มคำ ตามด้วยสะระแหน่ หอมหินๆ พูดนะอืม ขึ้นดังขึ้นเลยพริก อุ้ยแซ่บแซ่บ แซ่บอีดีพี่น้อง ตัวนี้ไหม โอ้เพิ่นจะแซ่บอีดีเจ้านี่ จะซุปบะเขือบาวหลีซุปเองครับพี่น้องเฮ็ดเอง โอ้นะพี่น้องโอ้เนื้อแน่นๆแข็งๆพูดนะ มาใส่กับลูกโดด อืม โอ้ยขึ้นหอนแห้งหอนหน้าเนาะกับเขาแบบนี้ไหม กินอยู่ให้อยู่นางนี่แซ่บ กินอยู่นี่ก็แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง จ้องขึ้นฮอนไฮ่ฮอนนาคือ กับข้าวบ้านๆเฮา ส้มปลาซุปมะเขือ แกมบักพริกหน่วย โอ้แซ่บครับพี่น้องกับผักหลากหลายครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะสิยาวพี่น้องเฮาสิเบื่อครับ คลิปหน้าบ่สิหาเมนูแซ่บๆมาตอนพี่ตอนน้องคือเก่าล่ะครับแต่กินบ่สุภาพหรือว่าจาได้บ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวหรีดนำเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ